นี่สิพลังของนักเตะ ยี่สิบห้า TOTY
วินิซิอุสยี่ห้า TY วินิซิอุสยี่ห้า TY โอ้โห เด เด วิ่งดีอย่างวะดูดิ ดูดิ เฮ้ย อ่า ดูความพิ้วของเบลเบเด้ทำให้เราได้หยุดโทษ แดงๆนี่แหละอ่ะดิ โอ้ โคตรคมครับผมไอ้เฮียพี่ไปสิงคโปร์วันนี้นี่หว่า อุ้ยวินิจ่ายโคตรดีวินิจ่ายโคตรดีวินิจ่ายโคตรดี วินิยี่ห้า TY จ่ายให้เอ็มบัปเป้ยี่ห้า TY วินิ เป้ลงล่างไป โม่งโชว์ดิวะโม่ง คือมันจะโกงไปเป้าวะอ่ะบอกไปได้ยิงไก่ดิมียิงไก่ด้วยนะพี่เนี้ย มาดิ ต่อกันนี่ไง ยี่ห้า TY บวกห้าเอ็มบัปเป้วินิเฟอร์ทัส เฟอร์ทัสโอ้โหดูดิ สายหายไหมล่ะ สายหายไหมล่ะ โอเคบอลไปเดจ่ายให้วินิดูดิดูดิเป้หาช่องอ่ะยังไม่ได้กดหาช่องเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คีเรียนเสาแรกเลยนี่ไงคีเรียนเฮีย เฮ้ยบอลไปเด บอลไปเดว่ะตัวนี้ยิงไกลดีนะครับเนี่ยบอลไปเดเนี่ย มา คีเรียนเอ็มปัปเป้มนวลปั่นลืมบอกลืมบอกไอ้ไอ้การ์ด TY ยี่ห้า TY ที่ผมเล่นนะครับมันอยู่ใน Battle Pass นะเว้ยยี่ห้า TOTY นี่นะครับมาทำภารกิจได้เสียแค่หนึ่งแบงค์แดงก็ได้แล้วนะครับภารกิจโคตรง่ายเลยเล่น ranking หนึ่งหนึ่งเปิด manager ค้างไว้เนี่ยสายฟรีไม่ต้องเสียจักบาทได้สมุดฝึกฝน เอ บี ซี แล้วก็ได้คูปองส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ เอส วี พี ด้วยโคตรดีอันนี้คือแบบฟรีนะเว้ยส่วนแบบเสียหนึ่งแบงค์แดงก็จะได้พวก TOTY บวกสาม